จำดีๆนะครับ ต่อมาสไลด์ต่อไปครับ มาลองทำดู practice one practice one ยี่สิบ วินาทีครับ ติ๊กต๊อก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 
วิ หมายถึงยี่สิบวิไม่ใช่ยี่สิบนาที
ยี่สิบ วินาที ข้อไหนถูกครับ C ถูกไหมเอ่ย ถูกต้องครับ อ่า มาลองจับคู่สิ มันต่างกันยังไง beautiful เป็น opinion blue สี selling purpose นะครับ ข้อ สอง ครับ ยี่สิบ วิเหมือนเดิม เชิญครับ อ่ะสิบวิแล้วครับ C cat ถูกต้องครับ small เป็นเออว่าแล้วสไลด์ผิดแน่ ๆ เลย small เป็น size ถูกไหมสไลด์นี่เป็นเวอร์ไอเวอร์ชันผิดนะครับ ขอโทษด้วย small เป็น size thin เป็น shape Canadian เป็น origin นะครับ อ่ะ มาดูใหม่ ข้อ สาม ครับ ตอบกันได้ยัง D dog ถูกต้องครับ เออทำไมขีดผิดอะไรขนาดนี้เนี่ย
แล้ว
เออโทษโทษขอโทษขอโทษขอโทษผมตาลาย big เป็น size red เป็น color plastic เป็น material ถูกต้องครับ ข้อ สี่
น้ำ
ตอบได้ยัง C ครับผม dirty เป็น opinion O เป็น age แล้วก็ cotton เป็น material ครับ ข้อ ห้า ลองทำเยอะกันหน่อยนะครับ part นี้จะได้จำได้แม่น ๆ เลย C cat เหรอครับ โอเค ถูกต้องครับ O เป็น age ใช่ไหม square สี่เหลี่ยมเป็น shape wooden เป็น material นะครับ ข้อ หก แม่เหมือนท่องมนต์หรือแช่งครูเนี่ย ชุบชิบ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 กัน ตอบข้อไหนครับ A โอ้โห เก่งจริง New เป็น age steel เป็น material แล้ว carving เป็น purpose นะครับ carving คืออะไรเอ่ย carving แกะสลัก โอเค ถูกต้องครับ ข้อ เจ็ด ครับ อ่า A ถูกไหมเอ่ย ได้ยินเสียง A เยอะจัง อ๋อ D dog D dog D dog ขอโทษ ขอโทษครับ อ่า small เป็น size Japanese เป็น origin แล้วก็ serving เป็น purpose นะครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับ B bird เหรอครับ A and ถูกต้องครับ New เป็น age French เป็น origin แล้วก็ exciting เป็น purpose แม่เก่งจริงๆ แอบดูโจทย์แอบไอแอบดูที่โจทย์ไปใช่ไหม ไม่เป็นไร ถ้าใครจำได้แล้วถือว่าดีมากนะครับนะครับอ่ะมาดูอีกทีครับ adverb form adverb form เนี่ย หลักๆเลยคือมีอะไร ลงท้ายด้วย ly ถูกไหม อันนี้ต้องจำให้ได้นะครับ ลงท้ายด้วย ly ทีนี้ มันแบ่งออกได้เป็นโหอีกตั้งสิบแบบ แต่เอา สี่ ห้า แบบใหญ่ๆก่อนที่เราจะต้องรู้จักนะครับ แบบที่หนึ่งคืออะไรเอ่ย แบบที่หนึ่งคือ adverb of manner ครับ adverb of manner เนี่ยจะบอกถึงว่าการกระทำของประธานตัวนั้นน่ะเป็นอย่างไรนะครับ เช่นลองดูนะครับ she decided she decided to write her paper หล่อนตัดสินใจที่จะเขียนรายงาน กับ she quickly decided to write her paper เน้นย้ำว่าตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ใช่ไหมครับ เห็นภาพมากขึ้นถูกไหม มาอันที่สองครับ adverb of purpose Bob accidentally broke the vase vase คืออะไรเอ่ย แจกัน accidentally แปลว่า อุบัติเหตุตกเลย ตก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  accident ภาษาไทยแปลว่าเป็นอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเนี่ยภาษาอังกฤษเขาบอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น accidentally เติม ly เมื่อไหร่แปลว่า เป็นเรื่องบังเอิญ โดยบังเอิญนะครับ ก็คือบ๊อบเนี่ยทำแจกันแตกโดยบังเอิญ เพราะฉะนั้นจำไว้นะ accident แปลว่าอุบัติเหตุ แต่ accidentally แปลว่าโดยบังเอิญนะครับ ต่างกันนะ ต่างกันนะครับ ขอโทษครับครูใหม่เดี๋ยวกลับไปเมื่อกี้ก่อนครับสองอันนี้ adverb of manner กับ adverb of purpose ดูดีๆนำหน้า verb แท้ โอเคไหม แล้วเดี๋ยวไปดูอีกกลุ่มหนึ่งครับ มันจะอยู่ด้านหลัง พวกนี้เป็น adverb of time ครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลัง early late in the morning yesterday tomorrow อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะวางไว้หลังประโยค นะครับ เพราะฉะนั้นในการเขียนเนี่ยเขียนให้มันถูกตำแหน่งหน่อย มันจะได้ดูสละสลวยมากขึ้น ถามว่าเอา early มาวางหน้า left ได้ไหม ได้แต่มันไม่สละสลวยนะครับ มันไม่ดูเหมือนกับเป็น native writer ครับ มันไม่ดูเหมือนว่าเราเป็นคนภาษาอังกฤษที่เขียนมานะครับ ถ้าอยากได้คะแนนดีก็เขียนให้มันถูกตำแหน่งหน่อยนะครับ ต่อมา adverb of place ครับ คือบอกว่าจะไปอยู่ตรงไหน I want to go upstairs ฉันอยากจะไปข้างบน อย่างเงี้ยนะครับ มันจะมี adverb บางตัวที่บอกถึงสถานที่นะครับ ก็เอาไปไว้ข้างหลัง ส่วนอันสุดท้ายครับ adverb of frequency อันนี้จะเจอใน present simple เท่านั้นจำได้ไหมครูบอกแล้ว adverb of frequency ถ้ามีเมื่อไหร่เป็น keyword ที่จะบอกว่า tense นี้เป็น present simple จะใส่ข้างหน้า verb ก็ได้ หรือใส่ท้ายประโยคก็ได้นะครับ ใส่ให้มันสละสวยงาม ต่อมาเมื่อกี้ครูบอกว่า adverb form ส่วนใหญ่ลงท้ายด้วย ly ใช่ไหมครับ ทีนี้ กี่คำเนี่ย สิบสอง คำ สิบสอง คำนี้เป็น adverb ที่ไม่ลงท้ายด้วย สิบสี่ ป่ะ สิบสี่เหรอ สิบสี่ คำอ่ะขอโทษครับ สิบสี่ คำนี้จะไม่ลงท้ายด้วย ly ข้อสอบ error identification เขาจะออกคำเหล่านี้แล้วเติม ly ไป แล้วก็ขีดมาให้เราหลอกว่า เฮ้ย มันเป็น adverb นะ แต่จริงๆคำเหล่านี้ไม่มี adverb คำพวกนี้เป็น adverb อยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องเติม ly นะครับงั้นต้องจำไปหน่อยนะครับ อย่าง fast เนี่ยไม่มี fastly นะนะจำไว้หน่อย fast เนี่ยจะออกบ่อยมากนะครับ TOEFL ก็ออก จี อาร์ อี ก็ออกนะครับอ่ะเชิญอันต่อไปครับ หลักการต่อมาในการเขียน writing ที่ดีคืออย่าใส่คำซ้ำคำซ้อน ใส่ไปแล้วมันเยินเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคำซ้ำซ้อนเช่น repeat กับ again เนี่ยไม่ต้องใส่ แต่ในชีวิตประจำวันเราชอบใส่ถูกไหม Can you repeat it again? ช่วยพูดอีกทีได้ไหมคะ เออ ใช่ไหม แต่จริงๆ มันเป็นคำซ้ำความหมายเหมือนกันนะครับ หรือ connect together ก็เหมือนกันนะครับ แต่เราชอบพูดว่า uh, can I have your cell phone number so we can connect together ใช่ไหม ขอเบอร์หน่อยเราจะได้ติดต่อกันใช่ไหม แต่จริงๆ ในการเขียนเขาไม่ค่อยเขียนนะครับ ให้มันอยู่ในประโยคเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างหน่อย superfluous เนี่ยก็คือเขียนคำซ้ำนั่นเอง ในประโยคหนึ่งประโยคเนี่ย ถ้าคำซ้ำมันเยอะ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 เกินไปเนี่ย คนอ่านจะรู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย เด็กเขียนหรือเปล่า ครูยกตัวอย่างภาษาไทยให้ฟังแล้วกัน เช่นบอกว่า วันนี้ผมไปโรงเรียน ผมไปดูหนัง ผมไปตลาด ผมไปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ผมไป หอประชุม ผมไปโรงอาหาร อย่างเงี้ยไอ้คำว่าผมไป ผมไป ผมไปเนี่ย มันเยอะเกิน ใช่ไหมครับ นั่นคือตัวอย่างง่ายๆเลย มันดูว่าเป็นเด็กเขียน นะครับ เพราะฉะนั้นคำที่มันเหมือนกันเลย ในหนึ่งเรื่องเลย ไม่ใช่เฉพาะหนึ่งประโยคหรอก ไม่ควรจะให้มันมีเยอะเกินไป นะครับ ควรจะหาคำอื่นมาใช้ อาจจะใช้ pronoun แทน it them they are อะไรเงี้ยก็พูดผิด it them they he she you I อย่างเงี้ยนะครับ ให้มาใช้ โดย อย่าง superfluous ข้อนี้ก็เปลี่ยนตัดตัวท้ายออก เพราะความหมายก็ยังเหมือนเดิม ต่อมาครับ คือคำที่ มันเกินอ่ะ มีความหมาย คล้ายกัน คือไม่ใช่คำซ้ำนะ แต่เป็นเขาเรียกคำซ้อน นะครับคำซ้อนก็คือมีความหมายคล้ายกัน เช่น because we are tired เพราะว่าเราเหนื่อย we therefore stop for the night ดังนั้นเราจึงหยุด สักคืนหนึ่ง โอเคไหมครับ แต่จริงๆ because กับ therefore เนี่ย มันเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลกันอยู่แล้ว นะครับ เปลี่ยนเป็น we stop for the night because we are tired โอเคไหม พอเข้าใจนะ เพราะฉะนั้น มีอะไรบ้าง ที่พูดไปข้างต้นเมื่อกี้ มีเรื่อง grammar ใช่ไหม เขียนให้ถูกต้อง มีเรื่อง adjective order adverb ใช่ไหมครับ แล้วก็ advanced sentence format แล้วก็ตอนนี้ redundancy verb นะครับ อย่าใส่เยอะ ต่อมาครับ ให้ลองฝึกทำซิว่า โจทย์ทั้งหมดเนี่ย ไอ้คำที่ขีดเส้นใต้เนี่ย มันควรจะทดแทนด้วยข้อ A B หรือ C แล้วมันรู้สึกว่ากระชับมากที่สุด จากโจทย์คำที่ขีดเส้นใต้ควรจะแทนด้วย A B หรือ C แล้ว ประโยคข้างบนเนี่ยกระชับมากที่สุด ครูครับมีแต่ศัพท์ไม่รู้เลยแล้วผมจะทำไงครับ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอาไงดีอ่ะ อ่ามีเสียง C ใช่ไหม อ่ะ B เหรอ ฮะอะไร คืออะไร B หรือ C อ่ะเฉลยครับ ดูก่อนมันมีคำว่า <coughs> just like just like คือจะเป็นเปรียบเทียบแล้วใช่ไหมครับ ว่าประโยคข้างหน้าคือตั้งแต่ only through อะไรเนี่ย มาจนถึง be curbed เนี่ย มันเหมือนกับการที่ทำอะไรที่ was curbed เหมือนกัน ถูกไหมครับ แล้วทีนี้ดูดีนะ มันมี the spread of และ the spread of อีก แสดงว่ามันซ้ำสองที่ เพราะฉะนั้นตัดไปสักอันหนึ่ง ตอบข้อ B ครับ just like อะไรครับ the spread of cholera and typhoid was curbed โอเคไหม พอเข้าใจไหมครับ หรือว่าตอนนี้หนูง่วงแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ อย่าเพิ่งตาลายนะ อย่าเพิ่งตาลายนะนะครับ ทีนี้เอาจดคำศัพท์ไปหน่อยผมให้คำศัพท์ cholera อหิวาใช่ไหมอ่า แล้วก็ไทฟอยด์อันนี้รู้กันดีเนาะ vaccination ก็คือการฉีดวัคซีนใช่ไหมการให้วัคซีนนะครับ epidemic แปลว่าโรคระบาดใช่ไหมการระบาดอ่าต่อไปครับข้อสองครับ เหมือนเดิมประโยคที่ขีดเส้นใต้ ควรจะแทนด้วยข้อใดแล้วกระชับที่สุด คำว่ากระชับก็ควรจะสั้นเนาะอ่ามีข้อดีหนึ่งคน มีใครมีข้อดีอีกไหม ตัวอักษรเยอะจังเลยค่ะครูหนูขี้เกียจอ่าน อย่างนี้ก็ไม่ต้องสอบอะค่ะ <laughs> นะคะ ต้องฝึกกันหน่อยนะ ฝึกกันหน่อย ฝึกกันหน่อย อ่ะ เฉลยแล้วนะ สี่สิบวิแล้ว มันมี reason กับ because ไอ้คำว่า because เนี่ยบอกอยู่แล้วว่าเหตุผลคืออะไร เพราะฉะนั้นตัด reason ออกไป ใช่ไหมครับ ข้อ D dog ครับ ถูกไหมอ่า The lion didn't attack the old man on sight ตั้งแต่แรกเห็น on sight ใช่ไหมครับ ตั้งแต่แรกเห็น because it had known him ก็คือมันรู้จักเขานะครับ แค่นั้นเอง โอเคไหมไอ้คำว่า reason มันบอกอยู่ในคำว่าเพราะว่าอยู่แล้วนะครับเข้าใจไหมฮะฮะอ๋อ the dog โอ้โหเออ อะไรเนี่ย เออ กูก็อ่านไม่ดีเลยเนาะ ขอโทษ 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 อ่ะ สมมติว่าหมาหน้าตาเหมือนเสือแล้วกันไอ้สิงโตแล้วกัน <laughs> นะ นะครับ นะครับ อ่าอ่าดูข้อต่อไป ข้อนี้ไม่เหมือนเมื่อกี้ สั้นๆ ง่ายๆ แต่ถามว่าควรจะตัดอะไรออก ควรจะตัดอะไรออก สิบวิเอง อ่า almost กับ nearly มันซ้ำกันใช่ไหม เกือบจะแล้วก็เกือบจะตัดออกไป ข้อสี่ครับ ข้อนี้ยากเนาะ ตอบอะไรนะ อ่ะ หมดเวลา เฉลย eternally for good ครับ for good กับ eternally เนี่ย มีความหมายเหมือนกัน eternally ชั่วนิรันดร์ใช่ไหม ต่อตลอดไป for good เนี่ย ในอีกความหมายหนึ่งไม่ใช่แค่แปลว่าเพื่อความดีงามหรือเพื่อสิ่งดีๆนะครับ มันแปลว่าเพื่อชั่วนิรันดร์เหมือนกัน เพื่อตลอดไปนะครับนั้นต้องรู้หลายๆความหมายหน่อย ข้อห้าครับ หมดเวลา rich กับ well to do ถูกต้องครับ นะครับ ความหมายใกล้เคียงกันเอ้า อะไรอ่ะ ขอโทษ อันนี้ให้ดูเลย นะครับ บอกแล้ว เอ้ยทำไมสไลด์มันผิดเนี่ย อ่ะ Owen kick the ball with his foot kick มันก็รู้แล้วว่า kick ใช่ไหม ถ้า kick the ball with his hand อย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าอะไร เขาจะเรียกว่าตบใช่ไหมเออเขาจะไม่เรียกว่า kick ใช่ไหม เออใช่ไหมถ้าตบเขาก็จะบอกว่าตบ ถ้าเตะเขาก็จะบอกว่าเตะ ใช่ไหม ไม่ใช่ภาษาไทยสะกิดเมียด้วยตีน ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ผัวบอกแค่สะกิด สะกิดอะไรตกเตียงเลยนะครับ ข้อเจ็ด slap slap เนี่ยก็ตบ ตบ ตบด้วยมือ อย่ามาบอกว่าตบด้วยเท้า นะครับ slap เนี่ยก็คือตบ ตบด้วยมือ seldom กับ never ข้อสุดท้าย นะครับ เหมือนกัน นะ seldom แปลว่าแทบจะไม่ แต่ never นี่ไม่เคย นะครับ degree มันต่างกันหน่อย seldom เนี่ยคือแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เคยทำ แต่ never เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยทำ นะครับ
แต่ก็ตัดแค่ตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหม
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ยตัด verb ตัวใดตัวหนึ่งออกก็ได้นะครับ ต่อไปครับ มาดูดีกว่า จะเขียน ให้มันถูก format เนี่ยจะเขียนยังไงอ่ะขอยืมรูปอ้ำหน่อย มาเป็นตัวอย่างในการเขียน ครูบอกว่า paragraph แรก ให้เขียน introduction เช่นเขาถามว่า คุณคิดว่าผู้หญิงที่สวยในจิตใจคุณคือใคร